ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rattanakorn satang channal นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย เราจะมาทำ paper squishy หรือที่เรียกง่ายๆกันว่า squishy กระดาษ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าถ้าใช้ใยสังเคราะห์กับถุงพลาสติกอันไหนจะ slow กว่ากัน มันจะมีสองแบบนะคะ ถุงพลาสติกที่ไม่ slow กับ slow เดี๋ยวเราเอามาให้ดูเราทำแล้ว อันนี้แบบไม่ slow อันนี้แบบ slow เนี่ยดูสิไม่ค่อย slow เลยอะ slow แต่โคตร slow น้อยอะแป๊บเดียวก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยจะ slow มากทุกคน เนี่ยโคตร slow อะวันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบใยสังเคราะห์กับถุงพลาสติก นอกจากถุงพลาสติก อันนี้กันแล้ว เราจะลองใยสังเคราะห์กับถุงพลาสติกดูซิอันไหนจะ slow กว่ากัน ไปถ้าพร้อมแล้วไปทำตามเรากันได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมีวัตถุดิบ เฮ้ย ขออภัยค่ะพูดผิด เราจะมีอุปกรณ์ในการทำ เดี๋ยวเราไปบอกว่ามันมีอะไรมั่ง ไปดูกันเลยค่ะ ไป อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ จะมีกระดาษ A4 ค่ะ กระดาษ A4 กรรไกรค่ะ สกอตเทปค่ะ ดินสอค่ะยางลบค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้สีอะคริลิกนะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปจากนี้ ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอ่ะ อยากทำคลิปเกี่ยวกับอันนี้สอนทำสกุชชี่ สอนทำ blind bag สอนทำสกุชเมโลก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ไป อย่างแรกนะคะ เราก็จะพับกระดาษ A4 ให้เป็นพับครึ่งก่อนนะคะ พับให้ตรงๆนะ เราจะไม่เพิ่มความเร็วคลิปนะ เราจะให้ทุกคนทำตามกันนะคะ พับครึ่งนะ ดีๆนะทุกคน ถ้าไม่เรียบเราก็หามุมที่ไม่เรียบแล้วเราก็ลูดลงไปว้ายขอโทษค่ะ ขาตั้งกล้องเรามันขยับได้นะทุกคน ขอโทษนะ ของเราพับไม่ตรงสักที ถ้าใครพับตรงก็ทำไปเลยนะ อุ้ยขอโทษทุกคน ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะคะ อุ้ย กล้องนี่เป็นไรเนี่ย พับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกันเลยนะคะ แต่ อยู่ที่ทุกคนชอบไซส์ขนาดไหนนะคะ เราชอบไซส์ปกตินะ ทุกคนชอบไซส์ไหนกันเอ่ย ใช้ ไซส์แบบว่า ประมาณนี้จิ๋ว มีเสียงกรอบด้วยนะ หรือว่าจะเป็นสกุชชี่ใหญ่ๆแบบนี้คะ ทุกคนชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ส่วนเราชอบทั้งสองนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากได้อันใหญ่ให้ตัดครึ่งอันนี้นะคะ ตัดครึ่ง กะเอานะคะ ไม่ใช้ไม้บรรทัดนะ เข้าใจไหม เพราะอุปกรณ์ไม่ได้มีไม้บรรทัดนะ ถ้าใครมีสีอะไรก็ใช้อย่างอื่นไปนะ แต่วันนี้เรามีสีอะคริลิกไง เราก็เลยจะเอามาตกแต่งอย่างนี้นะคะ ได้เรียบร้อยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะ ต่อไปเราไปวาดรูปอะไรกันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปเป็นอะไรดี ทุกคนจะให้พี่วาดรูปอะไรเอ่ย งั้นพี่วาดเป็น คุโรมิเนาะ แล้วแต่ตามจินตนาการน้องๆได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะล่างก่อนนะ อันใหญ่ๆก็วาดใหญ่ๆหน่อย นี่นะคะพี่ได้โครงมาแล้วนะ ถ้าใครวาดไม่ทันก็ หยุดคลิปก่อนได้นะคะ วาดเสร็จก่อนนะ วาดให้เสร็จก่อน วาดหูคุโรมิยาวๆนะคะ ถ้าใครอยากวาดด้วย เดี๋ยวอีกอันนึงเราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นใส่ เป็นถุงพลาสติกนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นใยสังเคราะห์นะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ตาใหญ่ๆหน่อย นี่พี่วาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มลงสีแล้วนะ แต่พี่ขอระบายเงาอันนี้ก่อน ระบายไม่ต้องสนิทมากนะ เดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องลงสี ถ้าใครมีสีอะคริลิกก็ใช้ตามพี่ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีสีอะคริลิกแต่อยากใช้สีอื่นเราก็ใช้ได้นะ แต่เรายังจะ ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้สีนี่สีเพียบเลย 1 2 3 มี 24 สีค่ะ มาค่ะ พี่จะใช้สีดำในการระบายตาก่อนนะคะ นี่สีไม่ซึมนะคะ นี่สีเป็นสีธรรมดาสีไม่ซึมนะคะ ถ้าใครบอกว่าสีอะคริลิกซึมนะคะพี่ห้ามใช้สีอะคริลิก ไม่ซึมแน่นอนค่ะ เป็นสีปากกา เราจะเอาคุโรมิสีอะไรดี สีม่วงหรือสีดำ พี่ว่าเอาสีม่วงไหมเดี๋ยวมันจะตัดกับสีดำเกิน ถ้าสีดำมันก็ไม่ได้อะ เอาสีม่วงเฉดไหนอะ สีม่วงมันมีสองสีม่วงนะ สีม่วงนี้กับสีม่วงนี้ พี่ว่าสีม่วงนี้เหมาะกับคุโรมิ แต่คุโรมิมันใช้สีม่วงนี้หรือเปล่า ถ้าใครคิดว่าคุโรมิใช้สีนี้หรือสีนี้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ งั้น พี่ทำสองสีเลยละกัน อีกอันนึงพี่ก็จะทำคุโรมิโอเคปะ อันนี้พี่จะทำเป็นเฉดนี้ อีกอันนึงพี่จะทำเป็นเฉดนี้ แล้วก็สีชมพู เราจะใช้เป็นชมพูอ่อน แล้วก็สีเหลืองในการระบายจมูก เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วเราก็เริ่มระบายสีม่วงกันได้เลย สีเข้มสดใสนะคะเนี่ย พี่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ พี่มีพี่ก็เลยใช้นะคะ สั่งมาได้หลายเดือนแล้วแต่นานๆทีจะใช้ก็เลยใช้เลย แต่อีกอันนึงใช้เป็นสีคุโรมิเฉดอันนี้นะคะ ระบายสีตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จแล้ว ติดสกอตเทปอะไรไปแล้วอ่ะ ไม่ได้นะ เข้าใจไหม ใครๆเขาก็อยากได้สกุชชี่สวยๆกันทั้งนั้น เสียงไอติมมา โอ้ยอยากกินไอติม อย่างที่พี่บอกเลยนะคะ พี่จะไม่มีการเร่งคลิปอะไรนะคะ ถ้าพี่ทำคลิปวิดีโอเต็มพี่จะไม่เร่งคลิปนะ จะให้ทำแบบว่าไม่เร่งคลิปเลย ให้น้องๆค่อยๆทำตามกันทีละขั้นตอน บางคนอาจจะไม่ทันก็ได้ สมมุติแบบพี่ทำเสร็จแล้วเนี่ย แล้วบางคนยังไม่เสร็จเลย เนี่ยแหละคือเหตุผลพี่เจอหลายคลิปละ นี่นะคะสกอตเทป เรามาติดทีละมุมก่อนนะ แล้วเราก็เหลือช่องไว้ที่มันเป็นอันนี้นะคะ ถ้าเป็น A4 มันจะ slow กว่าสมุดโรงเรียนนะคะ พี่เลยแนะนำให้ใช้ เดี๋ยวพี่ตัดอันที่ขาดแป๊บนึงนะคะ ว้าย นี่นะคะเป็นสกอตเทปใส่นะ ติดตามมุมประมาณนี้เราต้องตัดประมาณที่กระดาษอยู่นะคะ มาค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดให้มันครึ่งๆเลยนะคะ กะดีๆนะ ถ้าไม่ครึ่งๆก็เอาติดล่างหลังเยอะๆนะ นี่ ด้านหลังไม่ต้องระบายนะคะ ถ้าใครจะระบายก็ระบายได้เลยสมมุติถ้ากะเลยนะคะ แล้วก็ติดมุมได้เลยนะ นี่ ประมาณนี้พอดีเป๊ะแล้วก็จะเหลือมุมนี้ไว้ในการใส่ เราก็จะใส่ใยสังเคราะห์ลงไปนะคะ ใยสังเคราะห์ก็คือนุ่นตุ๊กตานั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลย เสียงแมวพี่เองค่ะ ไม่ต้องแคร์นะคะ แมวพี่มันเรียบร้อยค่ะ ว้ายเกือบตกทุกคน เกือบ อย่างที่สุภาษิตเขาบอกเลยเกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็ใช้ได้นะทุกคนดูดิ เนี่ยได้แล้วนะคะ คลิปนี้จะนานมากเลยนะทุกคน ก็ เร่งคลิปกันได้นะ แต่ถ้าใครจะดูเพียวๆทำตามทีละขั้นตอนช้าๆก็ทำตามได้นะคะ แต่พี่ว่าเร่งคลิปดีกว่าคลิปนี้มันนาน ติดให้เรียบๆนะคะ ถ้าส่วนเกินแบบนี้ไม่ต้องพับครึ่งแล้วค่ะให้ตัดไปเลย นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็จะมาติดให้มันไม่ขาดนะคะ ติดด้านหน้ามันเลยนะ นี่อันนี้เป็นสูตร Squishmallow เลยนะคะ เนี่ยเป็นสูตรที่พี่ทำ Squishmallow เลยสูตรเดียวกันเลย แต่ Squishmallow จะมีขอบด้วยนะคะมันก็เลยทำยากหน่อย แล้วมันต้องใช้ความยาวกะด้วยนะทุกคน นี่ติดหน้า ติดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ ติดสกอตเทปเพิ่มอะไรตกแต่งเพิ่มแป๊บนึงนะ ถ้าบางคนเป็นพี่เราก็ขออภัยนะคะแต่เราสนิทเรียกว่าทุกคนว่าน้องเนาะ ก็กราบขออภัยนะคะถ้าพูดน้องเป็นบางคำ เดี๋ยววันหลังจะพูดพี่ๆน้องๆเนาะ ปีนี้เราอายุ10นะคะ อุ้ย slow อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ slow นะทุกคนเดี๋ยวปิดมุมที่มันมีรูออกก่อนมันไม่ slow ตรงนั้นแหละ เฉพาะมุมเนี้ย ไม่ slow ปิดทุกมุมเลยนะทุกคน ปิดทุกมุมเพื่อความแน่ใจไม่งั้นมันจะไม่ได้นะคะ อะไรเฮ้ยไม่ขึ้น slow มากทุกคน แบบที่หนึ่งได้แล้วนะคะเราจะเอาไว้ตรงนี้นะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราก็เอาเศษเหลือนะคะมาตัดต่อ นี่นะคะ ไม่เท่ากันก็ขออภัยนะคะ เก็บรายละเอียดให้น้องตรง ใช้ไม่เท่ากันหน่อยนะโอเคไหมทุกคน มา วาดต่อ ต่อไปวาดจะวาดเล็กๆนะคะขี้เกียจละสกุชเมโล่เป็นยังไงงั้นหรอคะโอเคค่ะสกุชเมโล่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีขอบๆนี้ นี่ค่ะสกุชเมโล่จะเป็นนุ่มๆแบบนี้ วาดต่อนะคะ พื้นที่มันจะเหลือไงทุกคน ถ้าใครถามว่า เฮ้ย ทำไมวาดใหญ่จังไหนบอกว่าจะวาดเล็ก เนี่ยแหละเล็ก มันจะเหลือพื้นที่ทำไมอ่ะ ในเมื่อกระดาษมีตั้งใหญ่จริงไหมทุกคน วาดไม่สวยนะขี้เกียจละ ต่อไปเราจะระบายสีดำไปเลยนะคะ เราไม่ล่างแล้วนะ ไม่ร้องเฮงไม่ร้อง ไม่ใช่ ม่วงเฉดนี้ใช้ไปแล้ว นี่ค่ะ เราต้องใช้เฉดนี้ ระบายเลอะเลยนะแป๊บนึง โอเค สีมันสดใสกว่าอันตะกี้อ่ะ นี่นะคะ เนี่ยแหละสีคุโรมิจริงๆ มา ก็เทปต่อ หามุมแป๊บ นี่ มาค่อยฉีก อันนี้ โอเค เอ้ย ไม่ขึ้น นี่นะคะ ติดมุมแรกเสร็จแล้ว มุมสองต่อจ้า ประมาณนี้ใช่ปะทุกคน โอเค ถูกต้อง แล้วก็มาใส่ถุงพลาสติกกันค่ะ นี่นะคะ ยัดเข้าไปเลย ไป ยัดเข้าไป นี่นะคะ ยัดประมาณ2ถุงพอ 2ถุงเล็กนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่ กะกะ กา แมวร้องทุกคนช่วยด้วย กระดาษยับทุกคน เอาให้เรียบๆนะ ปิดจ้า ได้แล้วนะคะ ก็แบบเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ปิด จ้า นี่จ้า แมวอยากออกนอกบ้านมันก็เลยชอบร้องนะคะทุกคน ก็สภาพก็เป็นแบบตะกี้เลยค่ะ มันเป็นแผลอยู่เลยนะคะ แล้วก็เลยยังไม่ให้มันออก ตะกี้มันมีรูอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะปิดรูด้านบนด้วย มาค่ะ มาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบแรกที่ใส่ใยสังเคราะห์นะคะ อันนี้ ถุงพลาสติก ใช้ต่างกันนะแกขอโทษด้วยนะคะ มาค่ะ มาบีบอันแรกก่อนเลยนะคะ โอ้ ใยสังเคราะห์ใยสังเคราะห์ slow อยู่นะคะ โอ้ มาฟังเสียงกันว่าเสียงด้านนอกกรอบไหมแล้วด้านใน slow หรือเปล่า กรอบนะกรอบนะ โอ้ slow มากทุกคน ต่อไปมาอันนี้กันค่ะ มาฟังเสียง เสียงอันนี้กรอบกว่าสำหรับเรานะ ถุงพลาสติก slow กว่าทุกคน เห็นไหมคะบอกแล้ว พี่ว่าถุงพลาสติกยังไงก็ slow กว่า มา งั้นมาบีบพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้คืนตัวเร็วกว่า อันนี้ยังด้านหลังยังบุบอยู่เลยอะทุกคนเนี่ย ด้านหลังยังบุบเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำสกุชชี่ จะเอาแบบนี้ ถ้าจะเอาใยสังเคราะห์ให้ปิดรูให้สนิทหมดเลยนะ ปิดรูให้สนิทห้ามมีแม้แต่รูเดียว ส่วนถ้าจะทำถุงพลาสติก ก็ปิดให้สนิทเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครปิดไม่สนิทก็บีบไป ก็ slow อยู่นิดหน่อยนะคะ ก็จะ slow แบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สตัง Rattanakorn channal จะ bye bye แล้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อสตังนะคะ ไม่ใช่ชื่อ ชื่อเล่นชื่อสตังชื่อจริงชื่อ Rattanakorn แต่ถ้าตั้งชื่อช่องเป็นสตัง channel ก็จะเป็นชื่อซ้ำกับคนอื่น เข้าใจยังที่ตั้งชื่อช่องว่า Rattanakorn satang channal โอเคสำหรับนี้สตังขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ค่ะ รักทุกคนนะคะ